สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านยามเช้านะครับ วันนี้ก็มา รีวิว มะลิ 105 นะครับ ของ ที่ทำไว้เมื่อวันที่ 1 กันยายนนะครับ ก็ลักษณะ ลำต้นก็ อยู่ในลักษณะที่ กัดหางปลาทูแล้วนะครับ หรือว่าท้องแล้ว หรือบางรวงบางที่ก็เริ่มออกรวงปะปลายแล้วนะครับ ก็ ข้อดีของการทำมะลิช้าเนี่ยก็คือ 1 เขาไม่ล้มแน่นอนนะครับ 1 เรื่อง 2 ทำให้เราดูแลรักษาง่ายนะครับ ปัญหาต่างๆก็น้อยนะครับ ข้าวก็ มีความสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ มีข้อเสียอยู่1อย่างนะครับ กับมะลิ 105 ในระยะนี้นะครับ ก็คือว่ารวงเขาอาจจะเล็กนะครับรวงไม่ใหญ่เท่ากับ เราทำในช่วงฤดูของเขานะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะมาดูกันอีกทีนะครับ ว่ารวงเขาจะใหญ่ได้แค่ไหนนะครับ ก็หลังจากที่ฉีดเชื้อราป้องกันเชื้อรา แมลงหนอนกอหนอนม้วนใบแล้ว ข้าวก็อยู่ในลักษณะที่ สมบูรณ์ดีนะครับ อันนี้ก็รับท้องใส่รอบสุดท้ายด้วยสูตร 15-5-20 นะครับ ข้าวก็จะได้ดังภาพที่พวกท่านเห็นนี่เลยนะครับ ก็คือ ต้นข้าวแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่เหมือนกับ เรารับรวงด้วยยูเรียนะครับ หรือใส่ปุ๋ยด้วยยูเรีย เดี๋ยววันนี้จะมีภาพประกอบด้วยนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยยูเรียเนี่ยผลเสียมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกแปลงหนึ่งครับ ของเพื่อนบ้านผม ว่าเขาใส่ ปุ๋ยยูเรียรับท้องหรือใส่ปุ๋ยยูเรีย ช่วงที่ข้าวเนี่ย ไม่ได้รับน้ำหรือแล้งนะครับ ว่ามันมีผลยังไงบ้างนะครับ ทำให้ ข้าวมีปัญหายังไงนะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่อง การ ใส่ปุ๋ย น้อยแต่ใส่บ่อยครั้งเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงไหนนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ก่อน การใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ย มันทำให้ดินเนี่ยค่อยๆปลดปล่อยพืชก็ค่อยๆดูดอาหารนะครับ ค่อยๆกิน ทำให้เรา ไม่เหลือปุ๋ยตกค้างในดินเยอะนะครับ การใส่บ่อยครั้งก็มีข้อดีตรงไหนก็ อย่างเช่นว่า เราใส่บ่อยเนี่ย ข้าวเขาก็ค่อยๆกินนะครับถ้าเราใส่ตูมไปเลยทีเดียวเนี่ย ปัญหาที่ข้าวเจอเนี่ยนะครับในช่วงระยะรับท้องเนี่ยคือลำต้นเขายืดนะครับทำให้ลำต้นแข็งแรง คืออยู่ดีๆข้าวก็มีความผิดปกติไปนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยมากเนี่ยลองได้เลยนะครับเช่น ข้าวระยะต้นกลมเนี่ยเราไปใส่ปุ๋ยในอัตรา 20-30 กิโลเนี่ย พวกท่านลองไปดูก็ได้นะครับข้าวมันจะ มีความผิดปกติทันทีนะครับไม่ว่า จากใบเฟื้อแล้วเนี่ยใบเฟื้อใบ เยอะแล้วเนี่ย ทำให้ อัตราการ สลัดใบเฟื้อมาเป็นใบตั้งเนี่ยยากนะครับเพราะว่าเขา กินนะครับเหมือนคนกินมุมมามอดอยากก็ไปกินเยอะเนี่ย ผลที่จะตามมาก็คือ ใบเฟอะฟะไม่พอจังจะเกิดเชื้อราตามมาด้วยนะครับ ก็หลังจากเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ลักษณะข้าวก็ได้ดั่งภาพนี้นะครับสูงก็อยู่ที่ประมาณเอวนะครับออกรวงมาก็น่าจะประมาณจมูกหรือปากนะครับก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับเพี้ยก็ไม่ค่อยรบกวนเพราะว่าแดดส่องถึงนะครับ ก็มาดูครับมาดูด้านล่างกัน ก็ ลักษณะการใช้ฮอร์โมนนะครับ นี่นะครับ จากลำต้นที่ผมกำมาดูนี่ก็คือ ข้าวที่ลักษณะการใช้ฮอร์โมนดีที่สุดนะครับช่วงที่แนะนำให้ใช้ฮอร์โมนนะครับก็คือช่วงลักษณะข้าว ต้นกลมนะครับเนี่ยดังภาพเนี่ยนะครับต้นกลม หรือกัดหางปลาทูอย่างนี้นะครับ ก็คือ ช่วงระยะเนี้ยเราจะ ไม่สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยได้ถูกไหมครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยตอนนี้ปัญหาโรคจะเกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปี ข้าวนาปังข้าวเตี้ยอะไรเนี่ยครับจะเกิดแน่นอนนะครับถ้าใส่ปุ๋ยในระยะช่วงนี้ ก็ระยะเนี้ยให้ เราทำได้อย่างเดียวนะครับก็คือฉีดยาบำรุงรักษานะครับก็คือฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนในระยะนี้ก็มีให้เลือกใช้อยู่3ตัวนะครับมีตอง3หรือ13046หรือ0060หรือ15 15ไม่ใช่นะครับ15 7เอางี้ดีกว่าครับลงท้ายพวกตัวเลขลงท้ายด้วยเยอะๆนะครับทุกตัวนะครับใส่ได้หมดที่ลงท้ายด้วยเยอะๆก็พวกท่านดูนะครับลักษณะตอนแรกที่มะลิผมเนี่ยมันเฟื้อใบแล้วก็เป็นเชื้อราเป็นโรคนะครับ ก็ นี่มาดูลักษณะการดูแลรักษาตามแบบฉบับ ข้าวที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับจากตรงเนี้ยแรกๆใบมันเฟอะฟะถูกไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วนะครับนี่ ระยะต้นกลม ก็ระยะเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยไม่ได้แล้วนะครับก็คือข้าวเขากำลังออกแล้วนะครับถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเนี่ยบางทีก็อาจจะโดน หรืออาจจะออกรวงมาเนี่ยเฟอะฟะรวงเน่ารวงเสียไปได้เลยนะครับ ก็ ให้ฉีดฮอร์โมนเอานะครับตั้งแต่ระยะต้นกลม ไม่ใช่ต้นกลมนะพูดผิดต้นกลมนี่เราใส่ปุ๋ยนะครับก็คือกัดหางปลาทูนะครับก็คือกัดหางปลาทูตามภาพเลยนะครับเมื่อกี้เนี้ยกัดหางปลาทู แล้วก็ไล่ไปจนถึง ระดับออกรวงโน้มรวงเลยนะครับเราก็จะฉีดได้แต่ฮอร์โมน กับยารักษาหรือบำรุงธาตุรองธาตุเสริมเข้าไปนะครับก็จะ ช่วยให้ข้าวเราได้เต็มเมล็ดรวงใหญ่ได้แค่นั้นนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงบอกว่าทำข้าวเนี่ยผมจะไม่ให้พวกท่านฉีดฮอร์โมนตอนช่วง ที่ข้าวยังเด็กๆแบบนี้นะครับเนี่ยดังที่ใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานอย่างเงี้ยครับทำไมผมถึงไม่บอกพวกท่านให้ใส่ฮอร์โมนตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ย ช่วงแรกมาเนี่ย3รอบเนี่ยเราใส่ปุ๋ยมาไม่ขาดเลยถูกไหมครับเราใส่ทุก15วันหรือ20วันเราใส่ปุ๋ยเนี่ยข้าวก็มีใบที่เขียวสมบูรณ์ดังภาพที่พวกท่านเห็นเนี่ย ถูกไหมครับแล้วเราจะไปฉีดฮอร์โมนทำไมล่ะครับ ไม่ต้องฉีดครับให้ฉีดเดี๋ยวเฟื้อเดี๋ยวเชื้อรากินอีกครับเนี่ยปัญหาที่ทุกท่านเป็นกันเชื้อราหลุมเชื้อราอะไรเนี่ย เขาไม่ได้เกิดจากปุ๋ยนะครับเขาเกิดจากฮอร์โมนเราใช้ฮอร์โมนเยอะเกินไปนะครับ ดูภาพนี้นะครับเนี่ย เราใส่เดี๋ยวอีก10กว่าวันผมก็ใส่ปุ๋ยอีกแล้ว เติมน้ำใส่ปุ๋ยเติมน้ำใส่ปุ๋ยทุกครั้งที่เราเติมน้ำเราต้องใส่ปุ๋ยนะครับเอางี้ดีกว่าคิดแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมก็เติมน้ำเสริมเข้าไปอีกนะครับเนี่ย เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ ก็นี่ข้าวยังไม่ได้20วันเลยครับเนี่ยลักษณะข้าว5451ผมหลังจากใส่ปุ๋ยไป เมื่อวานนะครับเนี่ย ข้าวก็ตามภาพนี้เลยครับอย่างไอ้แปลงซ้ายก็สาหัสหน่อยครับฉีดยาฆ่าหญ้ารุนแรงเกินไปนะครับ เขาเรียกบรรลัยฉีดยาจนบรรลัยแล้วครับเนี่ย กลัวหญ้าจะขึ้นจัดไปไงซัดซะเข้มข้นเลยครับเรียบร้อยคราวนี้ก็ อ่านดีครับไม่อยากจะฟื้นแต่ก็เริ่มจะดีแล้วครับดูแล้วพวกท่านก็ดูนกกินหอยไปไงครับ แผนก รับจ้างกินหอยผมมาเต็มเลยครับเนี่ยนั่งฟังผมพูดคุยอยู่กับพวกท่านเนี่ย ก็อันนี้มาพูดคุยนะครับก็คือผมก็จะไม่แนะนำให้ฉีดฮอร์โมนในช่วง ข้าวเล็กนะครับ แต่ถามว่า ถ้าข้าวเราใส่ปุ๋ยดังภาพไปแล้วเนี่ยข้าวแบบนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวไม่มีอาการกินปุ๋ยนะครับไม่เขียวแบบดังภาพนี้หรือไม่เขียวไม่อะไรเลยนะครับคือเหลืองแจ้นะครับ เหลืองแจ้ก็ให้พวกท่าน ไปซื้อฮอร์โมนมาฉีดครับแล้วใส่ ธาตุรองธาตุเสริมฮอร์โมนนะครับฉีดครับ ฉีดเสร็จปุ๊บ พวกท่านดูนะครับว่าถ้ามันไม่เขียวให้พวกท่านไปซื้อไตรโคนาโซลบวกแมงโคเซปมานะครับหรือ เมทาแล็กซิลนะครับมาฉีด พวกท่านลองครับแล้วข้าวพวกท่านจะกลับมาเขียวนะครับ เขียวแน่นอนครับยังไงก็เขียว เพราะว่ายังทันอยู่นะครับปุ๋ยมันยังค้างในดินยังไม่ไปไหนนะครับก็ แต่ลักษณะที่จะให้ฉีดฮอร์โมนก็นี่นะครับลักษณะนี้ ตั้งแต่ มีรวงแบบนี้นะครับ จนถึง นี่มีท้องแบบนี้นะครับ นี่ ก็คือกัดหางปลาทูดังภาพพวกท่านเห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกัดหางปลาทูเงี้ยฉีดได้ตลอดนะครับ อย่างเงี้ยฉีดทุก7วันได้ก็ดีทำให้เราลดต้นทุนประหยัดเงินไปนะครับ ประหยัดเงินลดต้นทุนได้ผลผลิตดีขึ้นเพราะว่าข้าวระยะเนี้ยเขา บางทีอาจจะไม่มีแรงที่จะแบ่งไม่ใช่ครับไม่มีแรงที่จะเบ่งท้องออกมาจากรวงได้ทำให้เกิดปัญหาเบ่งท้องไม่สุดออกรวงไม่สุดหรือเมล็ดรวงเหมือนเขาไม่มีแรงที่จะสะสมเมล็ดหรือสะสมน้ำนมเราถึงต้อง ฉีด ฮอร์โมนเข้าไปช่วยเสริมเพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่ไปก่อนจะมาถึงระยะที่พวกท่านเห็นเนี่ยก็คือ20วัน30วันข้าวไม่มีแรงแล้วครับหมดแล้วหมดปุ๋ยแล้วครับหมดฤทธิ์ปุ๋ยเลยให้พวกท่านเนี่ย ฉีดฮอร์โมนเข้าไปแทนนะครับอธิบายอย่างนี้คงจะเห็นภาพกันแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ระยะ หลังจากเราใส่ปุ๋ยได้20วันเนี่ยก็ ให้เริ่มฉีดฮอร์โมนให้นะครับฮอร์โมนธาตุรองธาตุเสริมเหมือน เราปรุงอาหารให้อร่อยแล้วแหละครับเราก็บำรุงให้เขาไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าระยะดังนี้ระยะเล็กๆอย่างนี้ก็อย่าไปฉีดเลยครับเปลืองเงินแล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วยครับฉีดไปพวกท่านก็นึกภาพเอาว่า จะฉีดไปทำไมนะครับระยะแบบนี้ฉีดไปก็พาเป็นโรคพาเป็นเน่าแมลงแมลงกวนนี่ครับ ระยะนี้ เราใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่แล้วก็เพิ่งใส่ไปเนี่ยครับเมื่อวานเนี่ย ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็จะไปฉีดฮอร์โมนทำไมล่ะครับก็ไม่ต้องไปฉีดฮอร์โมนก็ แค่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาแมลงเชื้อรา แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมช่วยกระตุ้นให้ข้าวแข็งแรงมีลำต้นมีเยื่อใยที่แข็งแรงแมลงเจาะไม่เข้าแค่นั้นเองครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปมีความรู้ก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อ คลิปแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับอันนี้นะครับยาฆ่าหญ้าถ้าเราใช้แรงเกินไปก็จะประมาณนี้เลยครับอานไม่เหมือนแปลงนู้นนะครับเขียวก็ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ